เอาเต็มอุ้มแนนเอียดเลยครับ อุ้มนี่ประมาณสองตันหาครับ ครับ อ่าปานเจริญการช่างครับ โมเดลสองพันสิบแปดอ่า ตาคนขับครับโบน้องโบครับโบเทอร์โบครับ อืม <laughs> นะเรามาเบิ่งเมนูเด็ดกันทำวันนี้บาทนี้ ของแท้ครับ
งานได้หนูมาสองตัวครับผม
<laughs> ช่องอุดมทรัพย์สวัสดีครับ ไม่แล้วครับได้ข่าวว่ามีหนูก็เลยมา <laughs> เบิ่งครับเบิ่ง นะครับเฟิร์ตตะเฟย เดี๋ยวไม่รอดแล้วครับ โอ้ยเดี๋ยวตะมีบ่เนาะ มันตัวกันบ่เนาะ เบิ่งเบิ่งไว้เบิ่ง พาเบิกมุมคนขับครับ เดินเข่าไหลครับ เขาร่มครับเดินซ่า ใกล้จะเสร็จแล้วครับ โอ้ไอ้นี่เขาเต็มอุ้มพอดีครับ เต็มแล้ว
รถอยู่ของแฟนครับปุ๊บ
เสร็จแล้วครับ เอาเต็มอุ้มแนนเอียดเลยครับ อุ้มนี่ประมาณสองตันหาครับ นี่ครับไอ้นี่แหละครับ นี่ครับไอ้เดียว ไอ้นี่เต็มอุ้มพอดีครับ โอ้ แล้ว ฮะ โอ้ ได้เสร็จแล้วครับ นะครับ เว้ยครับเว้ยครับ อยู่ไฟคนขับครับเว้ย เด็กรถครับ
ครับอัดโค อัดเขา
เรียเขาครับ หาหนูครับ พิจารณาครับเพราะไม่หนูใหม่นี่ เรียบร้อยแล้วครับ
เฮ้ย อ่ากันวัดเราบอกแล้วเราบอก โอเค รัดเลยนะรัดนะ
เดี๋ยวเบิ่งตอนเทเขาครับ เอายังไม่แล้วตัวดิโอ้ย
ได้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  น้อยยังได้ได้
เอาละว่าเสร็จแล้ว เหลืออยู่เหลืออยู่
เฮ้ยงานเลย
ได้ได้อยู่ เอาเอาครับนี่ทางถนนครับนี่ ทางถนนไปเสรภูมิครับ ไปอำเภอครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว เอา เสร็จแล้วครับ เต็มมุมพอดีครับโอ้ยแน่นเอียด มันสอนเท่ครับ
โอ้ยอย่ารถ
มาใส่รถคันใหญ่ไทยล่ะ
ไปเบิดนี่ในเขานั่นน่ะ
คุณสอนเท่ครับ
ไป
เดี๋ยวนะ
ยุบลงเหรอ
งัดเขาไว้ นี่ยังล่ะไอ้มะเป่า
กด
ห่วย อันนี้มันเขาผสมบ่ ใช่ไหม เบาเด้อเบาเด้อ มีคนบ่
ว่า
ไปเลย โอ้ หมอบมาเลยครับผม <laughs> ถอยถอย ผู้ใดนั่น ผู้ใด
ลูกลูก
ผู้ใต้บ่ ฮะ โอ้ ฮะ
อาจารย์วีครับมันนี่
เมื่อนี้ เฮา
ครบรอบ อาจารย์วีไหมครับ
แม่นบ่
แม่นาย
อ๋อ จักมืออัดครับเจ้าหนึ่งนี่
ใส่ สามมือครับ
สามมือพอดีเห็นบ่
ครบรอบมันสามมือพอดีครับใส่งาน
อ๋อ
หลาย
ครับครับแต่ว่าเบิ่งตอน
ตอนเช็คสภาพรถ
ตอนเช็คสภาพครับผม
พร้อมลุยงานมือเสาร์แล้วครับ
อ่า พอค่ำมาเราก็เช็คสภาพไว้ครับมื้อเช้าตื่นขึ้นมาก็ลุยงานต่อเลย
ครับผม ลุยงานเลยครับ
โอ้ย
บ่ต้องให้ให้หน้าถา
งาน เขาเจ้าแห่งฟ้าวเห็นไหมครับ เขาเริ่มสีขอบแล้ว
งาน
ช่วงนี้ นะครับมา แล้วเบิ่งอันนี้เป็น เฟยครับเฟยเฟยนินจาครับ
เด็กรถ
ผู้ซอยผู้ซอยคนขับครับ
ครับผมเด็กรถ
คือหรือเขาว่าเด็กรถบ่
ครับผม
เออเด็กรถ
เด็กรถสองพันสิบแปดครับ
อืม อยู่กับ อ่ามานี่อยู่กับ ทีมสองครับ อ่าปานเจริญการช่างครับ โมเดลสองพันสิบแปดอ่า เนี่ยลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะคนนะครับโอ้โอ้ แล้วยังเรานี่คนขับเขาเห็นยังเรานี่เช็คยัง
เอาเพียงออกครับ
โอ้ ยังหลายเนาะ
ตอนนี้ทวงยุทธาบ่มี
เออ
ไฟฟ้าเป่า
โอ้ย
ไอออกโทรทัศน์ต้นแนว
ผู้ใดล่ะ ผู้ใดอยากออกโทรทัศน์ เครื่องยนต์ครับฮิโน่ครับ เจ โอ แปด ซี โบเข้าไปกะสองร้อยเจ็ดสิบแรงมาครับเห็นปะ
ครับผม มาตรฐาน
มาตรฐาน ปั๊มเท่าไหร่ครับปั๊มไดกินเบอร์เท่าไหร่ครับนี่ เบอร์ยี่สิบสามเนาะเห็นเนาะ
ยี่สิบสามครับยี่สิบสาม
เบอร์ยี่สิบสามครับ สุดยอดครับนี่ครับใบ ใบแสดงผลการทดสอบครับ อืม
เริ่มมาให้มุงก็ บอกไปนะ
เลิกงาน
บอเริ่มงานอ่ะ
เริ่มงาน
เริ่มงาน
เจ็ดโมงเช้า
แปดโมงครับ
แปดโมงเช้า
เดี๋ยวจะไทยนะ
แปดโมงเช้าหมอกเบิดพอดี
โอ้ยพอดีเลยแดดแดดไล่หมอกไปเรียบร้อยแล้ว
หมอกเบิดปั๊บป่านนี้แล้วแต่สิเลิกจักทุ่มแล้วแต่คนขับครับ
อืม <laughs> แล้วแต่คนขับสิอยู่ได้เห็นปะ
ไทยนะ เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่คนขัดก็ไทยนะ
ครับผม
เออ
วันนี้ได้หนูสองตัวครับผม
เอา
ทีมงานจัดหนูให้สองตัว
เออจังค่อยไปเบิ่งกันครับว่าหนูตัวใหญ่ตัวน้อย
โอเค
เบิ่งครับสติกเกอร์นี่เป็นสติกเกอร์เรืองแสงมาครับ
แอนครับผม
โอ้ว่ะ
ตอนแสงครับ
สะท้อนแสงงามครับงามยามคืน เฟยนินจากัน อัดจระบีต่อไปครับอ่า นี่ครับ ตาคนขับครับโบน้องโบครับโบเทอร์โบครับ อืม <laughs> นะเรามาเบิ่งเมนูเด็ดกันครับวันนี้บาทนี้ ของแท้ครับ
งานได้หนูมาสองตัวครับผม
<laughs>
เทียบกระทะสอดถึงเก่า
เอ
นี่กระทะทอดด้วยครับ
อมาเบิ่งเมนูเด็ด นี่ของเด็ดมันอยู่หม่องนี้ครับ
นี่ครับ
นี
เอ่้ย
โอ้ย
พี่น้องเอ้ย
ตัวบักใหญ่เลย
พี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คน
ปองเปงปองเปงสั่นไปแต่ขี่รถน้ำเลย
เออ เอิงจ้ะล่ะ
ปิ้งแบบบ้านๆนะครับทุกทงทุกทา
อย่า
ลูกทุ่ง
อย่าอย่าเพิ่งแย่งใส่ตัวแล้วมันบ่เห็นสะท้อนแสงเนี่ย โอ้ยตัวบักใหญ่เลย นะครับใส่เห็ดปิ้ง หมักมาอย่างดีเรียบร้อยแล้วครับ หมักโดยเชฟกระทะเหล็กซอสอีกแล้วครับนี
มือนั้นย่างปลาค่อมือนี่ย่างหนู
นี่ครับเชฟกระทะซอสผู้เดิมคนเดิมคนเก่ามาอีกแล้วครับท่าน <laughs> โอ้บรรยากาศ
บรรยากาศโคตรดีเลยครับ
โคตรดีครับกำลังแบบอากาศลมเย็นๆจังหน่อยโอ้ยสุดยอด
กลางทุ่งกลางท่าเนาะ
ครับ โอ้ย
ชีวิตลูกทุ่งคือว่าล่ะว่า
แม่น นี่แหละครับตกเย็นตกค่ำมา หาได้หนูก็ย่างหนูครับปิ้งหนู เออสุดยอด
อันน้ำมันเดี๋ยวใส่เลยนึงค่อยบ่ใหม่ก่อนสุก
มื้อใดมื้อใดได้ปลาเฮา ปลาเผา
เออมื้อใดได้ปลาเฮาก็เผาปลา
เปิดเขาว่า
อืม มื้อนั้นเผาปลากับตำบักหุ่งครับ
บ่มีมีด
โอ้ยสุดยอด
ตัดอืม
กินก่อนได้บ่นี่ตับนี่
<laughs>
มันได้สุก
โอ้ยสิเป็น เขาสิ
กินได้กันลูกลูกแลนเท่านั้นเนาะ
เขาสิซาเด้เขาสิซาเด้
ตับ ดิบๆไปกินนี่ไงกับลูกเรียนเนาะ
เขาสิซาว่าเป็นปอบไปติ แน่นอน
แท้แล้วแท้แล้วสวนมาเนาะ
โอ้ยครับ เอามารอเบิ่งครับ นี่ละเบิ่งไก่สุกพุ่นละครับ คุ้มคุ้มโดยเชฟกระทะซอด ผู้เก่าผู้เดิมไม่แล้วครับ <laughs> นะ รอซีมน้ำกันครับ
บับบับอยู่นะ
บอกกัน
หนู
เนี่ยว่า
หนูนา
ไอ้เป้ยนินจาเป็นคนคุบได้เหรอหนู
อืมต้องไปถามเฟยนินจาครับว่าจับได้จังได อ่า นี่เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วบ่
บนท่านเรียบร้อยแล้ว อันนี้แค่ไฟเดียวครับ
บ่หนูได้มาจังไดก็หนูนี่ไหม
โอ้ย เรียนั่น
คุบเอาผู้เดียวเลยบ่
ต่อขายของลมไปคูบถึงหางมันพอดี
โอ้ยก็หมานแต่ละนี่โอ้ย มือนั่นฟาดทั้งฟาดทั้งตีทั้งตีไม่กับบ่ถือสิ
มือสิได้บินมากจังนกเจ้าก็อย่าว่า
มือสิได้อยู่ผู้เดียวก็ตีจับได้ยังไง ต่อขาเจ้าของลมคุบหนูครับ
โดดลงต่อขายของลมพร้อมนี่
อืม
ตามคนขับตำรวจ คนขับไปทางหัวขวัญ
<laughs> นะครับ อยู่กับรถ ทีมงานอุดมทรัพย์ครับบ้านหัวคู ตำบลมะเกลืออำเภอเสลภูมินะครับ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละครับ นี่ รถปีสิบแปดครับ ทีมสองประจำ หน่วยงานอุดมทรัพย์ครับอืมครับเบิ่ง สุดยอด มือนั่นกันนี่นะครับ <laughs> เล่นแท็กกันแบบจนเด็กจนเดือนครับมือนั้น <laughs> สุดยอด นะครับมันมันสิครบรอบอ่าบำรุงมันแล้วครับมันก็เลย มีแน่จังหน่อย เขา กลำงานหนักมากครับธรรมดาต้องเช็คบำรุงครับ ค่อยจะใส่ได้ดนครับ อุ้ย โอ้ในหน้าตัวนี้ นี่ครับทางหลัง อืม อึบอึบโอ้ยเนาะเบิ่งมาเบิ่งหนูหันเฮาอีกครับคือว่าหนูหันหรือหมูหันตัวนี้
หนูหันหนูหันครับ
<laughs> หนูหัน
หมูหันก็มีแล้วงัวหันก็มีแล้วหมูหมุนก็มีแล้วหนูด้วยครับหนูหนูหมุน
หนูหนูหัน
เชฟกระทะสอดที่เอาล่ะ
เชฟกระทะสอดผู้เก่าเจ้าเดิมไม่แล้ว
แซ่บบ่แซ่บกับพยายามกินเอา
ได้เมนูนี้เขานั่นบรรยากาศที่เบียร์ดิ
แม่นอ่ะถามเบิ่งตอนสุกครับสิเป็นจะกินปานใดอ่าครับ
สิไหมเลยสีดำ
แม่น
อีหนูกับหมูบ่คือกันให้กินเราไปอีก
แต่มาเบิ่งปิ้งหนูอีกครับ
รถยังนั่งรถบ้านบ่
แต่นี่ล่ะแต่รถเท่านี่ล่ะ
มีแต่ขี้ตุ่มเลย
โอ้ยมันแล้วยำไปยำมากับเป็นบวกหรือไม่เนาะนะครับเชฟกระทะสอดมาอัปเดตอาการหนูมันเป็นไงเนี่ยเป็นไงแล้วอาการนี่ครับ
อาการนี่คือว่าธรรมดาปกติของผมทุกมือเป็นอย่างเดียวว่า
เอาหัวมัน
สไตล์นี่
ใส่ได้ครับนี่มันสูงพอได้
แต่คนอยู่ร่วมกันนี่สิฮู้เองว่า
นี่ละพอแล้วพอแล้วไว้กันละได้อยู่ดอกได้อยู่นะครับโอ้ยเหลืองไม่คุยนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องมาเลยพี่น้องป้องไปสุกูสุคนโอ้เป็นอย่างว่าบาทท่านั้น
บ่ค่อยจะสู้แล้วบ่
โอ้ยกระตุกวะสร้างวัดวายานะครับอยู่นี่อ่า
เอาเครื่องสมัยนะครับ
อืมนะอ๋อทางยาวบ่ตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทางยาวไปยาวครับเอาเตรียมเตรียมทาคนใหม่นะครับใกล้สุกแล้วครับทาคนแล้วครับมาแล้วทุกผู้ทุกคนครับมาด้วยกันปิ้งหนูครับก่อน
แม่แล้วกินหนูยืนบอกเพราะว่าตอนเขาไปว่าหันนี้แม่แล้วว่าโอ้ยถ้าออกถ้าออกไปได้ถ้าออกไปได้ว่าไปอื่นเลย
สุกครับ
ถ้าออกไปได้นี่แม่แม่เป็นยัง
กำลังมึงคลิปเจ้าของครับ
นี่บ่นะครับกำลังเบิ่งช่องเจ้าของคลิปเจ้าของครับ
ว่างย้ายเขา
ย้ายเขาย้ายเขาให้พ่อแล้วครับโอ้สี่ทุ่มเลยเห็นบ่นี่ติดติด
อืมเลิกละ
สี่ทุ่ม
เฮ้ยมากินเขาไอ้พวกไอ้พวกส่งคนได้ปะไอ้พวกส่งได้ปะ
ได้เลยเนาะ
ไป
เอาเตอร์เฟยล่ะ
เฮ้ยมากินเขาเฮ้ย
โอ้มันอย่างน้อยกูทวง
มึงถามเมียกันเนี่ย
หามา ตัวพักผ่อนให้เต็มที่เลย ต้องอื่นมันสิมีแฮง สู้น้ำกันคือเก่าเรา
ปลาสิบ่เดือกก็เดือกอีกคือเก่า ไปบุกมาเจ้ามากินของเพิ่นเลยมา
ไป
พี่น้องของไปทุกคน
ไปพี่น้องพวกไปมาแล้ว หนูเรียบร้อยแล้ว
ของเพิ่นนี่
ที่ในน้ำดีๆดีน่ะแปดพันเก้าพัน
อ่า เรียบร้อย
ฮะ
หนึ่งที่ไหน
นะ
ยังจะเตะรถเกี่ยวไง
บุ้ยสเตอร์
กลางกระตั้งคูขึ้นที่ล่ะ
คำ
เตะรถเกี่ยวสวย
คำเขาตั้งคู่ขึ้นนี่ เอาเอา
กูรับมุกเลยกัน
กินหนูมาแล้วครับ
นี่ปิ้งหมูมาเลย เลยครับ
กินหนูมาแล้วครับเรียบร้อย
เดี๋ยวมีหุยมาเด้อบาดนี้
ประมาณสี่ร้อยห้าร้อยห้าร้อยพุ่นเด้
ต้นซ้อนดีวะ
อืม เฮ้ย
นี่จะนะครับ
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
ของนา
ตามตรงหน้าครับมีมีฮอดอาหารสิงโตครับแน่นอน โอ้ยอาหารสิงโต
ขอตัวก่อนนะครับเด้อ
นี่ครับอีก นี่ตัวหนึงลูกลูกมันครับ
แต่ว่าสิไปส่งไปส่ง
แน่นอน
ผู้ใดขี่รถเข้าไป
เสียงเสียงปืนอันว่าหันอยู่ครับแม่นบ่
เหมือนปัง
โอ้แป้ง
ผู้ใด
อยู่ในหัวหัวตัวทำนี่เขาบ่ยิงเนี่ย
สุดยอดเลยเห็นตาตาเนาะครับ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละสำคัญเลย
ได้ ธรรมดา
สิปล่อยให้มันใหญ่มันมันสวัสดิ์
มามาพี่น้องมากินข้าว นะครับ ขออนุญาตกินข้าวได้บัดนี้
กินไหม เอาอันเป๊กว่ามาหา
เอาเลยครับ ผมเบาได้ <laughs> นะ
โอ้เผ็ด
คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ตอนท้ายกันตรง
<laughs>